ไปที่เรื่องดีๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ โดยเฉพาะสายบุญนี้ต้องฟังเลยนะคะ เพราะว่าฝนจะพาไปที่วัดโปรดเกศเชษฐารามค่ะ จังหวัดสมุทรปราการกันนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีการจัดงานสมโภชพระอารามหลวง 200 ปีค่ะ โอกาสนี้นะคะ มีการสาธยายพระไตรปิฎกค่ะ แล้วก็เสวนาเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ โดยพระธรรมทูตจาก 4 ทวีปด้วยกัน บรรยากาศงานบุญจะเป็นยังไง ไปชมพร้อมๆกันค่ะ
วัดโปรดเกศเชษฐาราม พระอารามหลวง จัดงานสมโภชพระอารามหลวง 200 ปี โดยเริ่มจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมา ณ วัดโปรดเกศเชษฐาราม ตำบลทรงคนอง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โอกาสนี้เมื่อวันเสาร์ที่ 21 มกราคม 2566 ก็ได้มีการจัดการสาธยายพระไตรปิฎกและเสวนาเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ ปัญหา อุปสรรค และอนาคต โดยมีพุทธศาสนิกชนที่มาด้วยจิตศรัทธาเข้าร่วมงานอย่างเนืองแน่น ก่อนจะเริ่มการสาธยายพระไตรปิฎกและงานเสวนา ก็ได้มีพิธีแห่พระไตรปิฎกรอบมณฑปกลางน้ำ จากนั้นก็เข้าสู่พิธีสาธยายพระไตรปิฎกนำโดยพระวิเทศรัตนาภรณ์เลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา พระครูปริยัติธรรมวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยนาลันทาประเทศอินเดีย และพระครูสุธีธรรมธร พระธรรมทูตวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี และได้รับเกียรติจากคุณวาสนาทิพย์สุวรรณ กรรมการผู้จัดการบริษัท Dream Team Network จำกัด เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และเปิดกรวยดอกไม้เทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ต่อมาเป็นงานเสวนาเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศ โดยเกี่ยวกับปัญหา อุปสรรค และอนาคต โดยพระธรรมทูตสี่ทวีปได้แก่ พระวิเทศรัตนาภรณ์เลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา ตัวแทนจากทวีปอเมริกาเหนือ พระกิติโสพลวิเทศ ประธานองค์กรพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนีย ตัวแทนจากทวีปโอเชียเนีย พระครูวิทูลธรรมประกาศ เลขานุการคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศสหรัฐอเมริกาพระครูปริยัติธรรมวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยนาลันทาประเทศอินเดีย ตัวแทนจากทวีปเอเชีย และพระครูสุธีธรรมธร พระธรรมทูตวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซี ดำเนินการเสวนาโดย ดร.สวคน จันทร์ผ่องศรี เลขานุการรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1
เสวนาในครั้งนี้เพื่อจะได้ให้ญาติโยมทั้งหลายจะได้รู้ ปัญหาและอุปสรรคไปพร้อมๆกันตลอดถึงความเจริญ ของพระพุทธศาสนาที่แพร่กระจายไปทั่วโลกซึ่งในขณะนี้ก็มีวัดไทยที่ไปสร้างอยู่ในทวีปต่างๆในโซนต่างๆทั่วโลกซึ่งท่านทั้งหลายก็จะได้รับทราบข้อมูลจากพระธรรมทูตที่ไปปฏิบัติสารกิจอยู่ในโซนต่างๆทั่วโลกก็ขอฝากท่านสาธนิกชนทั้งหลายที่รับชมรายการนี้ ว่า ขอให้ทุกท่านได้เห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนาแต่พุทธศาสนานั้นเป็น เมตตาก็เมตตาสากลหรือกรุณาก็กรุณาสากลคือไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ดังนั้นเราชาวพุทธ พร้อมที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เจือจานให้เกิดสันติสุขสันติภาพไปทั่วทุกมุมโลกก็ขอให้พวกเราชาวพุทธได้ช่วยกันจรรโลงรักษาพัฒนาพระพุทธศาสนาที่มีความโดดเด่นในเรื่องของความเป็นสากลอันนี้ไว้คู่กับชาวโลกโดยทั่วกันขอเจริญพร
จากนั้นพระธรรมทูตสี่ทวีปได้เข้ารับของที่ระลึกจากพระครูวิสิทธธรรมรสเจ้าอาวาสวัดโปรดเกศเชษฐารามเป็นการปิดการเสวนาด้วยความอิ่มบุญอิ่มใจกันทั่วหน้าค่ะ สำหรับงานสมโภช 200 ปีวัดโปรดเกศเชษฐารามพระอารามหลวงจะยังมีไปจนถึงวันที่ 26 มกราคมนี้คุณผู้ชมสายบุญก็ไปร่วมทำบุญและร่วมงานกันได้ณ วัดโปรดเกศเชษฐารามตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ